คือผมเคยพูดเอาไว้นะครับว่าถ้าช่อง YouTube ผมผ่านรายได้หนึ่งร้อยดอลลาร์ ผมจะให้แม่เพื่อเอาฤกษ์เอาชัย วันนี้ สวัสดีครับผมจ่าบอยเจบี เลซี่นะครับ วันนี้มีภารกิจอยู่สองภารกิจนะภารกิจแรก ตามที่ผมตั้งใจไว้ว่าถ้าผมได้เงินจาก YouTube เนี่ยหนึ่งร้อยดอลลาร์ ผมจะยกให้แม่หมดเลย คือพูดไปนานแล้วนะครับและไม่คิดว่ามันจะได้ด้วยแล้วก็ตอนนี้มันมันก็ได้แล้วนะครับได้แล้วแต่ว่าเงินจะออกนู่นแหละวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์แต่มีโอกาสได้มาหาแม่พอดีว่ามีภารกิจ ใกล้เคียงกันในสถานที่ใกล้ๆเคียงกันนะครับเพราะว่าวันนี้จะเอาครีมมาให้แม่ด้วยแม่สั่งซื้อครีม ก็จะถือโอกาสซื้อครีมให้แม่ นะครับแล้วก็เอาเงิน YouTube นี่แหละเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองเพราะว่าผมตั้งใจไว้แล้วว่าถ้าผมผ่านเกณฑ์รายได้ YouTube แล้วได้รับเงินจาก YouTube อ่าหนึ่งร้อยดอลลาร์ แรกผมจะให้แม่นะครับก็เดี๋ยวไปดูกันนะภารกิจแรกเดี๋ยวจะพาไปหาแม่นะครับแม่ตอนนี้ผมอยู่ที่สวนหลวงกระทุ่มแบนสมุทรสาครนะครับกระทุ่มแบนเป็นบ้านพี่สาวนะครับไปดูกันครับ มาที่สวนหลวงกระทุ่มแบนหมู่บ้านสินทวีนะครับ เป็นบ้าน ด้านหน้าหมู่บ้านสินทวีนะใครที่รู้จักร้านไปรษณีย์นั่นนะครับบ้าน ปึ๊บอ่าแม่นี่พี่สาวก็ขาย ข้าวหน้าเป็ด ข้าวหน้าเป็ดนี่พี่สาวแท้ๆผมนะครับ แล้วก็แม่ เสด็จแม่อยู่นั่น ป่ะเราตามไปดูกันเดี๋ยวผมแอบตั้งกล้องไว้ดีกว่า คงไม่แอบแล้วล่ะนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับสวัสดีครับพี่ฝน โอ้โหวันนี้มาบุกร้าน เจ๊ อันนั้นแม่ครับแม่หน้าหน้าหงิกหน้างอเลยเอาโชว์หน้าสิ เออ ไม่สวยอ่านี่แม่อ่ะสวัสดีสวัสดีแฟนๆด้วยแฟนคลับด้วย อันนี้แม่ผมเองนะครับแม่แท้ๆคลอดมานะครับ แม่ เออไม่ต้องพูดหรอกนี่พี่สาวแท้ๆนี่พี่เก่ง ใครที่ผ่านมาสินทวีอ้าวสวัสดีแฟนคลับทาง YouTube หน่อย ขาหมู ไม่พูดหรอก เดี๋ยววันนี้จะเอาโอ้ยเสาหัก นี่แบบ ก็แวะมาเที่ยวมาอุดหนุนนะครับ บ้านสินทวี พุทธสาครนะตรงนี้เป็นไปรษณีย์นะครับตรงสวนหลวงกระทุ่มแบนใครที่อยู่กระทุ่มแบนเคยเข้ามาแถวนี้ก็ แวะมาเที่ยวมาชิมนะครับ อร่อยนะครับอร่อยเป็นขาหมู สุดแต้จิ๋ว มาวันนี้จะพาแม่ทำอะไร เดี๋ยว ขากล้องผมก็ไม่ได้เตรียมนะครับมาแบบ ทุลักทุเลมากๆนะครับ ทุลักทุเล มาโปรโมทร้านให้หน่อยเออ แม่ไม่ขายลอตเตอรี่เหรอ เออแม่ผมขายลอตเตอรี่อยู่หน้าหมู่บ้านสินทวีนะครับขายลอตเตอรี่ แม่สั่งครีมไว้เดี๋ยวเอาครีมมาให้ เดี๋ยวจะนั่งคุยสักครู่ มีปลาดุกฟูด้วยนะครับ <coughs> มีปลาดุกฟูปลาดุกฟูจากเทเวศ อ้าว อ่ะเดี๋ยวมาคุยกับแม่ก่อน มามานี่ แม่มานี่กัน นั่งกันก่อนนั่งกันก่อน นั่งเก้าอี้นั่งเก้าอี้
เนี่ยโฆษณาเยอะแยะเลยที่
เออนั่งเก้าอี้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 
ดูหน้าแม่ก่อน
ไม่ต้องสวยแล้วสวยแล้วโอ้โหหกสิบแม่หกสิบเท่าไหร่หกสิบสี่
หกสิบสี่
แม่ผมอายุหกสิบสี่เดี๋ยวมาดูหน้าผมกับแม่นะครับเหมือนกับพี่กับน้องกันเลย
หน้า
เอาสวัสดีอีกรอบนะครับวันนี้แม่
หน้าตา
แม่แต๋ว
ดูดูดูหน้าก่อนดูไม่สวยมันเหนื่อยต้องให้เช้า
มันมันออกอากาศนะแม่ ออกอากาศนั่นน่ะ เอออันนี้อันนี้
หน้ามันขี้เหร่อ่ะ
ครีมแม่สั่งมาห้าชุดใช่ไหม เราไปใช้ชุดหนึ่ง
อ่าเป็นไร
แต่ไปซื้อให้ คือผมเคยพูดเอาไว้นะครับว่าถ้าช่อง YouTube ผมผ่านรายได้หนึ่งร้อยดอลลาร์ ผมจะให้แม่เพื่อเอาเลิกเอาชัย วันนี้นะครับก็มี มีซื้อซื้อครีมให้แม่แล้วห้าห้าห้ากล่อง หนึ่งพัน บาท ในราคาแบบซื้อเหมาเยอะนะครับแต่ครีมไม่ดี ไม่บอกยี่ห้อเพราะว่าผมไม่ได้มาโฆษณาไม่ต้องอ่ะอันนี้แม่ให้มานะครับเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ผมก็จะคืนให้แม่เพราะว่าเคยสัญญาตัวเองไว้ว่าถ้าเงิน YouTube ออกเงิน YouTube ผมได้หนึ่งร้อยดอลลาร์
อะไร
ผมจะให้แม่เอาเลิก อ่าอันนี้แม่ซื้อมาพัน เงิน YouTube ร้อยดอลลาร์มันจะ สามพัน บาท มันจะ สามพัน บาทไว้ให้แม่หมด เอาเลิกเอาใช้ให้แม่อวยพรให้มันโชคดีเพราะว่าตอนนี้คือคือช่อง YouTube มาแล้ว บอยสร้างรายได้แล้วมีเพลงมีอะไรก็มีคนติดตามเพิ่มขึ้นวันนี้ผมก็เลยขอมาสร้างตัวอย่างที่ดีสำหรับลูกๆนะครับ แม่ยังไงก็คือแม่ผู้ให้กำเนิดเรามานะครับผมขยันได้แม่แม่ผมขยันจิ๊บเป่ง ไม่หยุดเดี๋ยวเดี๋ยวลอตเตอรี่ก็ขายพรุ่งนี้ขายไหมพรุ่งนี้ขายลอตเตอรี่นะครับลอตเตอรี่อยู่หน้าหมู่บ้านสินทวีตรงเซเว่นนะครับใครเคยผ่านมานะครับยายแต๋วนะครับนี่ขายลอตเตอรี่อยู่ตรงนั้นประจำ แล้วก็มาช่วยพี่สาวทำขาหมูข้าวมันไก่ไม่ได้ทำใช่ไหมแม่
ขาเป็ด
ขาเป็ดอ่าข้าวหน้าเป็ด ข้าวหน้าเป็ดนะครับวันนี้ผมก็เลยจะ เอามอบเงินที่ผมสร้างรายได้ YouTube มา อันนี้ครีมเนี่ยไปให้แม่ก็คือซื้อให้แม่เป็นเงิน หนึ่งพัน บาทให้ไปแล้ว หนึ่งพัน อันนี้อ่ะย้อนย้อนอันนี้อีก
ย้อนย้อนอีก
หนึ่งพัน หนึ่งพัน นี่คือเงินเงินที่ให้แม่แม่ให้กำเนิดมาแล้วให้บอยมาสู้ชีวิต สู้ชีวิตทุกวันนี้แล้วก็เอาความรู้มาสอนคนอื่นเขาเขาก็ให้กำลังใจ โอ้ยคนติดตามเยอะให้กำลังใจเยอะมากก็ถือว่าขอทำตัวอย่างนี้ให้แม่เป็น สองพัน อีกพันหนึ่งมาติดไว้ก่อนเพราะเงินออกที่ยี่สิบสอง เดี๋ยวมาทำคลิปให้ใหม่
แล้วแม่ให้คืนได้ไหม
ไม่ต้องไม่เอานี่คือให้ให้แม่ให้แม่ให้เลย
ไม่เอา ไม่ได้
แล้วว่าจะขอคืนสักแสนหนึ่ง
แต่ ได้
<laughs> นะครับ
เอานี่มาคืนให้ลูกให้หลาน
อันนี้ให้แม่นะอันนี้แม่เคยไปให้ไม่เอาออกสื่ออายเขา
ไปให้ อ๋อ
เออ ไม่เอานะผมไม่เอากับแม่เอาไว้วันหลังไว้ไว้วันหลังให้แม่เขาให้เองไม่เป็นไรอันนี้ถือว่าผมเอา เอาสายเลือดเอาสิ่งที่แม่มอบให้ผมมาก็คือความขยันนะความขยันความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับนี่คือแม่แม่แท้ๆผมเลยนะครับแม่ผมเป็นคนราชบุรีนะครับราชบุรีดำเนินสะดวกเป็นสาวจีนสาวเจ๊กใช่ไหม สาวเจ๊กแต่พ่อผมเป็นคนอีสานคนจังหวัดกาฬสินธุ์ถ้างั้นผมอยากให้ทุกคนเข้าใจจุดนี้ว่าทำไมผมต้องใช้ภาษาที่มันเป็นกลางเพื่อคนทั้งทุกภาคทั่วประเทศในการรับชมได้เข้าใจทุกๆคนนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งที่อยากให้ทุกคนเอาไปทำนะครับมีมากมีน้อยวันไหนเดือดร้อนมาก็แม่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 จ๋าช่วยหน่อยอะไรประมาณนี้แต่ผมก็ไม่ค่อยเดือดร้อนแม่หรอกนานๆจะเดือดร้อนทีนึงอันนี้ก็เลยทำตัวอย่างเงินนี้มันได้เงินจากน้ำพักน้ำแรงในการสร้างช่อง YouTube นะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อโฆษณาหรือว่าคนที่เขารับชมผมนี่แหละนะครับทุกคนให้ตังค์ผมโดยท่านไม่เสียตังค์แต่ท่านให้เกียรติมารับชมมาให้กำลังใจทุกคนที่อยู่ในทีมงานแก๊งลอยซี่นะครับจอยจ่าบอยเจบีลอยซี่ถ้าไม่มีคำว่าลอยซี่จ่าบอยไม่มีวันเกิดนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับติดตามให้กำลังใจใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวสวนหลวงนะครับแวะมากินข้าวขาหมูเจ๊เก่งนะครับพี่สาวแท้ๆผมแล้วก็เจ๊ฝนคนสวยมาช่วยทำนะครับมาช่วยเกะกะ <laughs> เจ๊ฝนใจดีนะครับ ก็อร่อยบรรยากาศก็ประมาณนี้เท่าที่เห็นนะครับเดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศรอบหลังคลิปนะครับวันนี้ก็เอามาให้เป็นแค่ตัวอย่างแล้วอีกภารกิจหนึ่งผมก็จะไปช่วยคนนะช่วยคนอยู่ตรงบปอนี่แหละเขาติดเขาตามหาญาติ ตามหาญาติทางพ่อเพราะว่าเขาเขาเกิดมาเขาไม่เคยเจอญาติทางพ่อเลยนะครับญาติที่สูญสูญสับสูญไปเขาก็เลยต้องการให้ให้สื่อผมเนี่ยมามาช่วยนะครับมาช่วย พูดได้ไม่เป็นไรเอาธรรมชาติเลยรายการนี้ไม่มีเตรียมครับมาแม่ก็ตกใจเอามีอะไรจะพูดพูดกับน้องๆเยาวชนไหมกับเพื่อนๆพี่ๆที่กำลังสู้ชีวิตอยู่ไหม
แต่แม่พูดไม่เก่งอ่ะพูดไม่ไม่ค่อยนั่น
อย่าให้พูดไม่เอาพูดแล้วไม่หยุดนะพูดพูดอะไร
พูดแล้วไม่หยุด
อ่า ยังไง
ก็ไม่มีอะไรก็อยากจะแบบช่วยลูกๆก่อนที่จะ แม่จะหยุด
ล่าสุดครับท่านผู้ชมคุณแม่ได้พูดจบไปแล้วนะครับหลายคนอาจจะไม่เข้าใจนะ แม่ผม พูดไม่เก่งแต่แต่ถ้าให้แต่ถ้าให้บ่นเนี่ยบ่นไม่หยุดครับ อ่าโอเคก็วันนี้พามารู้จักคุณแม่นะแม่แท้ๆผมเลยนะครับแม่แล้วพ่อพ่อเสียไปแล้วอ่าพ่อเสียไปแล้วก็มีญาติทางอาที่ดูแลกันอยู่นะครอบครัวก็อย่างนี้แหละดิ้นรนทุกคนพี่สาวผมยิ่งสู้ยิ่งสู้สู้กว่าผมอีก สู้แบบโอ้ย นะสองพี่น้องตระกูลสู้ เดี๋ยวคิดว่าคงมีอะไรดีๆเกิดขึ้นสำหรับครอบครัวผมนะเดี๋ยวก็ฝากทุกๆคนที่ติดตามช่อง YouTube นี่แหละนะเป็นกำลังใจให้แล้วก็สนับสนุนในการเอ่อเข้ารับชมนะครับแล้วก็ผลักดันเพลงแล้วก็มาอุดหนุนพี่สาวผมด้วยนะครับที่
ก็จะถ่าย
สวนหลวงกระทุ่มแบนหมู่บ้านสินทวีอยู่หน้าหมู่บ้านเลยแล้วก็มีร้านไปรษณีย์มีกาแฟนะครับกาแฟอร่อยกินแล้วตายตามไม่หลับนะครับกาแฟที่นี่รับรองได้
ทำไมจะพูด
<laughs>
พูดได้อย่างอย่างอย่างลูกมั้งเนาะแม่นี่พูดแบบ
ตอนเป็นเด็กนะแม่ผมใช้คังคกตีปากครับพูดไม่หยุดเลยนะครับพูดแบบ
ไม่ค่อย
<laughs> ถ้าได้พูดแล้วพูดเลยถ้าไม่พูดคือไม่พูดเลยนะครับแบบนี้
คงขี้เกียจ
เขียด
เขียดละมั้ง <chuckles>
อ่ะ วันนี้อะไรดีแม่
โอ้ยไหว
ล่าสุดครับแม่ผมพูดไม่ออกครับแม่ผมถูกหวยบ่อยมากนะครับทุกงวดเลย ถูกกินครับผู้ชมถูกกินครับ น่าจะไปเล่นมันเยอะแล้ว
แสนแล้ว
แม่ขายขายก็เองว่า ก็มีแต่เลขเด็ดๆไปหาไอ้คงไอ้ไข่บ้าบอคอแตกไปเรื่อยเปื่อยของแม่ผมอะไรก็ไม่รู้
ลงจะเก็บแล้ว ไม่ไหว
ตัวเองก็เชื่อตัวเองไม่ได้สอนแม่นะแต่ว่าพยายามบอกแม่ว่าแม่ อะไรก็สู้เราไม่ได้หรอกความคิดของเราเนี่ยเราอย่าไปพึ่งพาในสิ่งที่มองไม่เห็น
ทำ ขาย
ในสิ่งที่พูดไม่ได้
ไม่เอาแล้วเลิกเล่นแล้ว <chuckles>
ถามลูกนี่ งวดหน้านะสองสี่หกแปดศูนย์เลขใกล้เคียงหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าระวังให้ดี มันมาแน่ๆนะครับท่านผู้ชม เอาหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าเนี่ยเลขข้างเคียง ที่มันจะมาคือสองศูนย์สองสี่หกแปด มันมาแน่ๆ เอางง <laughs> พี่ฝนงงกันมาทุกตัวไง ใครยังไม่กินข้าวนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมติดค้างแม่อยู่ หนึ่งพัน บาทเป็นเงิน YouTube หนึ่งร้อย ดอลลาร์ตอนนี้ผมได้ห้าร้อยดอลลาร์แล้วแต่ว่าเงินออกวันที่ยี่สิบสองคิดว่าก่อนจะถึงวันนั้น คงถึงพันดอลลาร์นะครับแล้วผมก็ก็จะเอาเงินมาแบ่งปันให้แม่นะเพราะว่าแม่ช่วยผมมาเวลาผมลำบากแม่คลอดผมมาเพื่อให้ผมได้มาสอนทุกท่านนี่คือคนที่มีพระคุณกับหลายๆท่านที่ แม่คลอดผมมาแล้วเอาความรู้ต่างๆมาแนะนำเผยแพร่ ก็อยากให้ทุกคนช่วยอวยพรให้คุณแม่ผมนะครับให้สุขภาพแข็งแรงนะครับเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกๆต่อไปไม่รู้แม่หรือพี่สาวก็ไม่รู้ว่าหน้าตาใกล้เคียงกันเลยนะครับผมทำงานหนัก เมื่อก่อนแม่ผมสวยมากนะแม่สวยสวยเช้งเลยอ่ะแม่ขยัน
แม่สวยแม่
จากลาพี่น้องไปก่อนนะครีมนี้ไม่ต้องโชว์เพราะว่าเราไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ไม่เป็นไรถากๆได้ก็คือใช้ดีมาบอกต่อครีมอะไร นี่ครับเมื่อสักครู่นะครับมันมันตัดไปนะครับสิบนาทีเพราะว่าไม่มีตากล้องไม่ได้เตรียมมางั้นก็ผมขอทำคลิปเพิ่มเติมขึ้นมาเพื่อจากลาพี่น้องทุกคนไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เป็นตัวอย่างนะครับสำหรับลูกๆหรือใครก็ตามที่มีคุณพ่อคุณแม่นะครับที่เลี้ยงดูเรามา ก็เอา คลิปนี้เป็นตัวอย่างนะครับ หลายๆคลิปที่ผมทำสอนหรือว่าแนะนำอะไรไปนั้นนั่นคือจากประสบการณ์ล้วนนะครับแม่ได้ แม่ไม่ได้สอนผมหรอกแต่ว่าสายเลือดแม่มันเข้มข้นนะครับแม่ขยันมากคลิปนี้ก็มาทำคลิปเพิ่มเติมต่อท้ายให้เพราะว่าคลิปเมื่อกี้มันพูดยาวไปแล้วมันตัดไปเองนะครับต้องขออภัยด้วยแล้วก็อ่ะวันนี้ก็ขอจากลาพี่น้องเท่านี้ก่อนนะครับให้แม่ผม ได้ทำงานต่อนะครับเพราะว่าลูกค้าเริ่มเข้าแล้วช่วงนี้โควิดก็รักษาสุขภาพแม่ด้วยนะแม่มีอะไรจะจากจะอวยพรให้ทางบ้านไหม
จ้ะ แม่ก็ไม่รู้จะ พูดอะไรนะขอให้ เอฟ ซี ทุกคน <chuckles> จง
เอฟซี
เอฟ ซี ทุกคนแม่ก็พูดไม่เก่งหรอกนะแต่ก็ พูดแค่นี้แหละ <chuckles> ก็ไม่รู้จะพูดอะไร
โอเคนะครับแม่ก็ได้พูดแล้วพูดยาวเลยไม่ยอมหยุดพูดชั่วโมงกว่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจากลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามและฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ทีมงานทุกคนแล้วก็ผมจะสรรหาความรู้ต่างๆมาเผยแพร่มาแนะนำให้ทุกคนได้ ได้ไปถูกทางนะครับขอบคุณที่ติดตามครับผมสวัสดีครับแม่สวัสดี